วันนี้แผงก็อาจจะดูบางตาไปบ้างครับแต่ปกติแผงจะเยอะมากครับประมาณ100กว่าแผงน่าจะได้ครับหน้าพระวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับมีหน้าพระหลากหลายดีครับมีหน้าพระให้เช่าให้เลือกซื้อหลายอย่างครับผม นี่ครับบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้ครับผมเองครับมาถึงที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าๆครับมาถึงวันนี้ก็ประมาณ6โมงกว่าๆนะครับก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเดินหาพระเครื่องพระแท้พระเก่าๆพระคลาสสิกครับพระที่เขานิยมเล่นหากันนะครับเดินไปเรื่อยๆครับอันไหนถูกใจก็เช่าก็ซื้อครับสอบถามราคาไปเรื่อยนะครับอันไหนมีราคาก็จะเช่าซื้อนะครับบางส่วนก็มีพี่ๆเพื่อนๆครับที่รู้จักกันครับได้นำมาเสนอครับผมเองเดินมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับวันนี้พอได้เช่าได้ซื้อมาฝากหลายองค์ครับมาติดตามครับว่าวันนี้ผมเดินตลาดนัดพระเครื่องได้เช่าได้ซื้ออะไรมาฝากบ้างนะครับคอยติดตามกันนะครับ
เช้านี้ครับผลงานเดินตลาดนัดพระเครื่องครับก็พอได้เช่าชุดนี้มานะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับองค์แรกครับเป็นพระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะครับนี่ครับเป็นพระลีลาเนื้อชินตะกั่วนะครับสร้างในปี 2500 นะจัดเป็นของดีราคาเบาครับแบบนี้สภาพแบบนี้ราคาหลักร้อยครับราคาอยู่ที่หลักร้อยไม่เกินพันนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญไข่ปลาเป็นเหรียญไข่ปลาเล็กนะอันนี้น่าจะเป็นรุ่น2นะครับนี่ครับสภาพใช้มานะผ่านการคล้องใช้มาแต่รวมถือว่าน่ารักนะครับนี่พอใช้ได้ครับแบบนี้ก็อยู่หลักพันนะครับอยู่หลักพันต้นๆนะครับ นี่ครับองค์ต่อมาครับเป็นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับเหรียญพัดยศนะ สวยๆก็เล่นกันแพงอยู่นะครับแบบนี้สภาพใช้ช้ำก็อยู่หลักพันนะครับอยู่หลักพันนะครับนี่นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเหรียญนี้สร้างในปี 2500 ครับเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญโพเย็นนะครับนี่ เหรียญโพเย็นนะครับปี 2500 นะครับนี่สภาพพอน่ารักอยู่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับนี่เป็นแหวนเงินครับแหวนเงินหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับเป็นแหวนรุ่นแรกอันนี้เป็นแหวนปีน่าจะเป็นปี 2497 นะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหลังแบบนะครับ นี่ลงยาสีเขียวนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายๆครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นพระกุพระเก่าครับเป็นพระกุพระเก่าของดีราคาเบาครับเป็นพระเชตุพนนะเป็นพระเชตุพนครับนี่เป็นเนื้อชินเงินนะครับ นี่สภาพอาจจะไม่สวยมากนะแต่ได้ความแท้แบบนี้ดูง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับนี่ครับ ที่ได้มานะครับอันนี้เป็นสิงห์ครับเป็นสิงห์นะครับอันนี้ดูเป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ครับสภาพก็ถือว่าเดิมๆนะไม่ผ่านการใช้เพราะว่าเลี่ยมพลาสติกมานะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับคือผลงานเช้านี้ครับเดินตลาดนัดพระเครื่องครับเช้าวันเสาร์นะครับครับบรรยากาศตลาดนัดครับตลาดนัดพระเครื่องใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่นี่ครับก็พอได้เช่าได้ซื้อมาฝากครับถูกใจองค์ไหนครับก็สามารถ inbox สอบถามได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ